สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตาม ห้าสำนักนะคะห้าสำนักที่เข้าบ่อยแล้วก็น่าตามนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาด ข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเมืองนะคะว่าสำนักห้าสำนักที่น่าตามนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังนะคะสำหรับแนวทางที่ เข้าแล้วก็น่าตามที่สุดเลยนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ครับผมสำหรับสำนักแรกนะครับผมที่ น่าติดตามนะครับผม เป็นตัวเลขของน้องน้ำทิพย์นะครับผมอันนี้เป็นต่องวดนะครับผม ต่องวดคือว่าวันหวยออกเลยนะครับผมแอดไปหาน้อง น้องเขียนให้สามศูนย์สองแล้วก็สามศูนย์หกนะครับผมเนี่ย สามศูนย์หกนะครับแล้วก็สามศูนย์ สองหกนะครับแล้วก็สามศูนย์ศูนย์เนี่ยด้านล่างนะครับผม นะ สังเกตดูดีน้องจะเขียนสามศูนย์ขึ้นหน้าตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มีศูนย์สามอีกนะครับผม สังเกตดูใน ในรูปนะครับผมจะมีสามศูนย์แล้วก็นี่ก็ศูนย์สาม สามศูนย์สองนะครับผมเนี่ย ของน้องนะครับผมพยายาม พิจารณาดูตัวน้องตัวไหนที่น้องเขียนย้ำแล้วก็เขียนบ่อยบางครั้งน้องอาจจะเว่าเรื่อยเปื่อยเพราะว่าช่วงนี้น้องโตแล้วนะครับผมหกขวบแล้วนะครับผม เริ่มจะพูดเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกๆนี่ น้องบอกเลยน้องเขียนให้แค่หางเดียวช่วงนั้นนะครับผมช่วงห้าปี ช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาที่แอดตามของน้องมานะครับผม แอดตามมาได้หนึ่งปีแล้วนะครับผมของน้องน้ำทิพย์นะครับ บ่บ่มีผิดหวังอันนี้เป็นตัวตัวที่น้องเขียนให้แล้วก็แอดสรุปไว้ให้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับ ออกเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับผม เนี่ยนะครับ ออกเลขออกสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับแต่มันบ่ตรงนะครับแต่มันไม่ตรงแต่เราซื้อ มันมีมันมีที่ซื้ออยู่นะครับผมเลขท้ายลอตเตอรี่ ถ้าเล่นก็สิได้โต๊ดนะครับเนาะสามตัวเลยนะครับสำหรับของน้องน้ำทิพย์นะครับถือทั้งลอตเตอรี่ถือทั้ง รัฐบาลสามตัวสองตัวนะครับผม สังเกตดูตัวที่ฝันหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ ยังไม่ได้ติดตามของน้องน้ำทิพย์มานานนะครับผม ตัวเลขของน้องฝันเข้ามาสองงวดถึงสามงวดแล้วนะครับผม น้องฝันเข้านะครับผม น้องฝันได้สอง สองสามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์สี่นะครับออกเจ็ดศูนย์สามตัวเลขของน้อง ชอบลดแต้ม เพราะว่าอยู่ในคลิปแอดนะ แอดพยายามบอก นะครับผมว่า เลขสี่ของน้องจะลดหนึ่งแต้มเป็นเลขสามนะครับผมเป็นเลขสามเพราะว่า เลขสี่ของน้อง เขียนกลับหัว นะครับเนี่ย สองสามศูนย์สี่นะครับผม เลขสี่เขียนกลับหัวโมเมนต์แต่พอเลขสี่นะครับผม เลขไหนที่น้องเขียนกลับหัวตัวนั้นจะลดแต้ม บางงวดก็จะเขียนหกกับหัวบางงวดก็เขียนเก้ากับหัวงวดนั้นจะลดแต้มทันทีเลยนะครับผมตัวที่แอดตัดให้นะครับผมคือ เลขติดศูนย์เลขติดศูนย์มีศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองนะครับผมเลขติดศูนย์ถ้าไม่ติดศูนย์ก็จะมีสองสาม แล้วก็ สี่สาม เจ็ดสี่ สองเก้านะครับผมสำหรับที่ ที่แอดตัดไว้ให้นะครับผมที่แอดตัดไว้ให้นะครับอ่ะต่อไป ต่อไปต่อไป ต่อไปนี้เป็นเลขสูตรของแอดนะครับผมงวดที่แล้วนี่ ถ้า ถ้าตามงวดที่แล้วนี้นะครับผม เต็มประตูเลยนะครับผมเจ็ดศูนย์สามงวดที่แล้วนะครับผม งวดนี้ แอดแอดเน้นให้นะครับผมก็คือ เจ็ดนะครับผม วิ่งเจ็ดกับห้านะครับผมวิ่งเจ็ดกับห้านะครับสำหรับเลขวิ่งของแอดนะครับผมก็ถือว่าเขานะครับผมเลขวิ่งเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับไม่เคยพลาดเลขวิ่งนะครับผม แล้วก็หลักร้อยหลักร้อยของผมเน้น เจ็ดกับเก้าออก ออกเจ็ดนะครับผมถือว่าเป๊ะ แล้วก็ อันนี้อันนี้บนเนาะ บนนี้แอด สี่กับห้าออกออกสามนะครับผมแล้วก็หลักหลักสิบนะครับผมมันมาออกตัว เตดักเตดักแอดนะครับผม คือศูนย์สามหลักศูนย์นะครับผมหลักศูนย์ช่วงแรกผมตัดให้มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับหาศูนย์นี่แอดเอามาตอนตอนล่าสุดนะครับ ถ้าใครชอบศูนย์เนาะที่แอด แอดเล่าไว้ในคลิปถ้า ถ้าใครชอบศูนย์เล่นศูนย์ให้เล่นแค่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดไม่ต้องกลับนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับถือว่าเข้า นะครับ เลขล่าง หกเจ็ดนะครับออกเจ็ดห้านะครับผม อ่ะ แล้วก็โค้งสุดท้าย เลขโค้งสุดท้ายของแอดนะครับ เลขโค้งสุดท้ายสามตัวเจ็ดห้า ศูนย์เก้าห้าศูนย์นะครับผม ออกเจ็ดศูนย์สามถ้าออกเจ็ดศูนย์ห้านี่ เต็มประตูงวดหน้าแอดจะตามนี่แหละเจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์หรือว่าเก้าห้าศูนย์นี่แหละสองตัวนี้แอดว่ามันจะมาอยู่นะครับ <laughs> มัน มันจะมาเตะดากอีกนะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับผม แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ อ่ะ แล้วก็คนนอนนานะครับผมคนนอนนาฝันอันนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดแรกคือ ดันรถทั้งหน้านะครับดันรถด้านหน้ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับผมคอมเมนต์มาว่าถ้าดันหน้ารถก็คือออกหน้ารถเลยคือเจ็ดห้าห้าเจ็ดทันทีเลยไม่ต้องตัดเยอะนะแอดนะครับขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ รถมอไซค์ตกน้ำนะครับผมรถมอไซค์ตกน้ำนะครับ ตกน้ำแอดกาบอ ในในตำราแอดกับบ่ฮู้กันคือว่าจะตีเป็นหยังแต่แอดนะ ถ้าแอดฝันว่าตกน้ำหรือว่า เกี่ยวกับน้ำแอดจะตีเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าเป็นลัทธิของแอดนะครับ อ่ะนี่นะครับผมสำหรับคนนอนนานะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเราลุ้นน้ำกันนะครับผมงวดนี้ว่าคนนอนนาจะฝัน ได้ตัวไหนนะครับผม แล้วก็ คือว่าแล้วนะครับผม แอดไม่ได้เขียนลงไว้ให้สามศูนย์ศูนย์สามนะครับแต่คนนอนนาเพิ่นก็ ละเอียดดีเพิ่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง ได้ยินว่าแอดพูดว่าน้ำเป็นศูนย์เพิ่นก็เลยไปจับใส่ น้ำลึกสามเมตรนะครับเพิ่นก็เลยจับศูนย์สามสามศูนย์เพิ่นก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้หน้าตาเหมือนกันนะครับผมงวดแรกก็เข้าเลยเพราะว่าเพิ่นไม่ค่อยฝัน ไม่ค่อยฝันนะครับ ต่อไปเป็นของแอดโชคนะครับผมแอดโชคนี่ก็ฝันแม่นอยู่แต่เพิ่นบ่จับเอานะครับผมไม่จับเอาคือต่องวด ต่องวดนี่เพิ่นมาบอกแอดฮอดบ้านเลยนะครับ มาบอกแอดถึงบ้านเลยนะครับผม เพิ่นว่าฝันเห็นฝันได้ขึ้นรถแอดไม่รู้ว่าไปไหนคนเต็มรถคนเข้าเต็มรถเลยนะครับผม เลขอยู่กลางรถนะครับแต่แอดกลับไปเอาแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับผมเจ็ดห้าแอดวอล ถ้าแม่นงวดที่แล้วก็สิถือหลายอยู่เจ็ดห้าเพราะว่างวดที่แล้วมีแต่คนปล่อยเลขเจ็ดห้ากันทั้งนั้นเลยนะครับผม เตาแลนตาหนารถแอดดันหนารถแอดกับเจ็ดห้านะครับผม เนี่ยนะครับผมสำหรับของ ตัวนี้ก็ขึ้นแต้มหนึ่งนะครับผม ว่ากันไหมเอากันไหมแอดตีให้หกสามออกศูนย์สามนะครับผม ต่อไป ของ พระอาจารย์ในถ้ำนะครับผมเนี่ยเป็นตาเสียดายแห้งนะครับผมพระอาจารย์ในถ้ำนี้นะครับ เจ็ดห้าศูนย์นะครับสามตัว ต่อไปนี่เราต้องตัดของพระอาจารย์ด้วยสองตัวนะครับเนาะค่อยตัดนำนะครับโมเมน แอดกับคนหนึ่งเนี่ยอยากได้สามตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เอาแต่สามตัวเจ็ดห้าศูนย์เลขดอกฟองก็เจ็ดห้าศูนย์อยู่แล้วก็ใส่แต่สามตัวอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเป็นตาเสียดายนะครับด้านล่าง งวดก่อน งวดก่อนเจ็ดศูนย์สามตรงๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับบุญเรามาตามตูดหมุนเข้ามาตามดาก นะครับ เจ็ดสามศูนย์นะครับผมสำหรับ งวดก่อนของอาจารย์ในถ้ำนะครับสุดยอดในความแม่นเลยเนี่ย เพิ่งกลับมาตะเก้านี่ตะเก้านี่ก็มีแต่สามตัว มีแต่สามตัวรวดมันต้องมีสักงวดที่เราได้สามตัวนะครับผม มีสามตัว สำหรับปู่ย่าดอนธาตุนะครับผมบ่บ่ได้แต่แอดนะครับผมเพราะว่าแอดใหม่ไปเห็นศูนย์ห้าเจ็ดนะครับเห็นศูนย์ห้าเจ็ดแอดใหม่เห็นแค่สองตัวนี้นะครับศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็เพิ่นก็ได้ตีให้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะเพิ่นก็ได้ตีให้ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมก็ถือว่า สายตานี่สุดยอดเลยนะครับผมการดูตัวเลขใน จอมปลวก นะครับผมบ่ธรรมดานะครับผมแต่แอดแอดก็ยังบ่เห็น เจ็ดหาเลยเพิ่นเห็นผู้เดียวนะครับแอดหาจังใดแอดก็บ่เห็นเนี่ย ตามนะครับผมอ่าตามสังเกตดูไหมครับในในคลิปที่แอดไลฟ์สดแอดว่าเลขสองกับเลขห้าตัวเดียวกันนะแต่แอดก็บ่ได้ตัด เป็นปัญหาอยู่ แอดไม่ได้ตัดให้เลยนะครับตัดแต่เลขเลขเก้ากับเลขหก แอดไม่ได้ตัดให้เป็น เลขสองกับเลขห้าเพราะว่าแอดหมุนอยู่ช่วงที่แอด ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดขอแนวทางของปู่ย่าดอนธาตุแอดก็หมุนขึ้นหมุนลงว่าเลขสองกับเลขห้าแต่ว่าแอดว่าเลขสองมันงามกว่าเลขห้านะครับนี่แหละ เพิ่นว่าพี่ให้ พี่ป้าให้พี่บ้านบ่เอานะครับ ต่อไป ต่อไปของเลขลับบางใหญ่นะครับผมเป็นหยังคือเลขว่าเขาเป็นหยังคือเป็นตาตามนะครับผม เลขตัวเดียวนะครับผมเลขตัวเดียวของ เลขลับบ้านบางใหญ่นะครับผมเลขตัวเดียวคือศูนย์ น่าเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแค่ตัวเดียว ตัวเดียวก็น่าเล่นนะครับผมทุนน้อยทุนมากเล่นได้ศูนย์ตัวเดียวเลยนะครับผม สำหรับน้องน้ำทิพย์ปล่อยแล้วต่องวด ปล่อยหมู่ว่านเลขออกปุ๊บเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเลขออกเพิ่นไปเขียนอยู่ท้ายรถแอดนะครับแอดจะอธิบายให้ฟังต่องวดเลยนะครับ ศูนย์สามสองน้องเขียนเนี่ยสองงวดแล้วนะครับศูนย์สามสองเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีก งวดก่อนก็เขียนศูนย์สามสอง ออกสามสองแล้วก็งวดนี้ออกศูนย์สาม งวดนี้ผมคิดว่าเลขสี่นะครับผมเลขสี่นี้มาเหมือนเดิมอาจจะเป็นเลขลงเป็นเลขสามเลยนะครับว่าอาจจะต้องเป็นเลขสามอีก นะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์สี่ออกเจ็ดศูนย์สามนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ออกเจ็ดศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์ออกศูนย์สามนะครับน้องก็เขียนให้เป็นศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละครับผม อ่ามีเลขห้าตัวนะครับผมงวดนี้รอลุ้นว่าน้องจะเขียนย้ำเขียนซ้ำตัวไหนนะครับสำหรับแนวทาง สำหรับ เลขความฝันของแอดแอดลืม แอดลืมเขียนเลขที่แอด ฝันว่างูลงจากโบสถ์ งูลงจากโบสถ์มาพันคอแอดนะครับ งูพันคอแอดนะครับ แอดก็เลยแอดตีบ่เป็นนะแอดก็คิดว่าแอดได้โชคแล้วล่ะฝันเห็นงูนะครับผมแอดก็บ่คิดว่างูพันคอนะครับ ข้อนี้ มี เอฟ ซี ตีให้ข้อห้าข้อหกนะครับเนาะเพิ่นก็ตีให้ เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกหรือว่าเจ็ดเก้าห้า เก้าห้าเจ็ดนี่แหละที่ เอฟ ซี ตีให้อยู่ในคอมเมนต์นะครับเพิ่นขออนุญาตให้ขออนุญาตแอดว่าขออนุญาตตีความฝันแอดหน่อยนะนะครับผมเพิ่นก็เลยตีให้แอดว่าเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับนี่แหละแอดก็คิดว่าแอดได้โชคแล้วเพราะว่าแอดฝันเห็นงูนะครับแต่กับบ่แม่นคือความฝันดอก เพราะว่า ได้เลขสูตรแอดนะ แอดบ่ได้ตัดนะครับแอดไม่ได้ตัดเลยนะครับผมเลขเจ็ดห้าปกติมันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างหมดแหละแต่ วาสนาเนาะครับเนาะมันอยู่กับวาสนาอยู่กับบุญกับ กับเฮา นะครับ ไม่ได้งวดนี้ อาจจะได้งวดหน้า นะครับ เอฟ ซี จำใบนี้ได้ไหมครับผมใบที่ผมเขียนให้ของน้องน้ำทิพย์นะครับไม่รู้ว่าแอดเอาไว้ลงไว้คลิปใด หรือว่าลงไว้ในไลน์กลุ่มก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ย ตอนที่น้องบ่ทันได้ระบาย เนี่ยถ้าถ้าเนี่ย สุดยอดเลยนะครับผม น้องจะเขียนซ้ำๆก็คือ สามศูนย์นะครับสามศูนย์ สองสามศูนย์เนี่ยสองสามศูนย์สี่นะครับแต่น้องวงกลมให้สามศูนย์สี่ สี่ลดแต้มนะครับผม แอดก็ย้ำอยู่แต่ไม่แน่ใจกันว่ามี เอฟ ซี ฟังแอดหรือเปล่านะครับเนาะ แอดก็ย้ำว่า เลขสี่กับเลขเลขสี่กับหัวจะลดแต้มเป็นเลขสามนะครับผม นะครับผมสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์นะครับแต่น้องเพิ่นก็ว่า เริ่มแรกเพิ่นก็ว่ามักเลขศูนย์ล่ะหลังๆมาเพิ่นก็เลยว่าบ่มักนะครับมันก็เลยมีไขว้เขวกันแหน่จักหน่อยนะครับมันก็เลย ขึ้นบ่ตกนะครับแต่แอดก็ตัดให้ก็คือว่าตัดให้สองแบบก็คือว่าติดศูนย์กับบ่ติดศูนย์นะครับผม สำหรับงวดนี้น้องปล่อยแล้วต่องวด ปล่อยชิ่งปล่อยก่อนเลยเลขออกปุ๊บปล่อยปั๊บเลยนะครับผม ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจาก ใหม่พารวยครับผมคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ